พ่องั่งหรือไอ้งั่งตาแดง พระเครื่องยอดนิยม วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โชคลาภค้าขาย เครื่องรางด้านความรัก และยังคงกระพันชาตรี หากบูชาถูกหลักถูกวิธี มีแต่คุณดี โชคลาภบารมี ความรัก เงินทองก็จะบังเกิดแก่ผู้บูชา ในสมัยโบราณ พระงั่งเป็นสิ่งที่นักรบระดับนายกองและคนคุมทัพพกติดตัว ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะหามาพกได้ ภายหลังพบว่าให้คุณทางด้านมหาเสน่ห์ในระดับรุนแรง การเล่นเครื่องรางประเภทงั่งนี้จะเป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ส่วนด้านความอัศจรรย์ มีคนพยายามหางั่งกันเยอะ เพราะงั่งเป็นวัตถุที่ไม่ค่อยหลบซ่อนเรื่องความอัศจรรย์ แต่เผยให้เห็นกันจะๆ และหลักที่สำคัญในการบูชางั่งตาแดง หรือเครื่องรางใดก็ตาม ควรบูชาด้วยใจที่เชื่อมั่น ศรัทธา แต่ความศรัทธานั้นจะต้องเป็นความศรัทธาที่บริสุทธิ์ ไม่งมงาย บูชาขอในสิ่งที่เป็นไปได้ สมเหตุสมผล จะทำให้การบูชาพระงั่งตาแดง บังเกิดผลดีที่สุด